มาจ้ะมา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 ฮอนแบกัน <laughs> ไปเก็บมาแล้วก็มาฮอนแบกันจ้ะ มา
September.
ฮอนแบกัน มาเก็บแล้วก็มาฮอนบัดนี้
Ja, jag vet.
ไปเก็บมาแล้วก็มา เรียกขี้เงียขี้หยังเงียออก แต่ได้ไปส่งเพิ่น
Ja, ja.
เก็บมาแล้วก็ได้มาเฮ็ด
Nej.
แบปีนี้บ่หลายบ่หลายขี้ลายก็ขี้ลายปีนี้ งามก็ งามหน่อยๆงามเป็นบางหม่องบ่มีบักแบคอยหาเก็บหาเล็มเอาปีนี้นะ
Ja, ja.
บ่คือซุปีซุปีมีบักแบหลายปีกายนี่มีบักแบหลายจ้ะปีนี้บ่ค่อยมีเลย ขี้ลายคัก เฮ้ย
Ja.
ไปเก็บมาเล็มมา
Ja,
ก็สิได้มาเป็น ก็ฮอดบ่ได้ไปตอนไปเก็บก็บ่ได้ถ่ายให้หมู่เบิ่งดอก <laughs> คาแต่เล็มแบหลายๆก็เลยบ่นี่มันบ่คือซุปีจ้ะปีปีกายนี่โอ้ยแบนี่งามคัก
Ja. Ja.
ไปหม้องใดจั่งซั้น หน่วยมันน่ะเป็นกำๆแต่ปีนี้น่ะหน่วยขี้ร้ายคัก ต้องมาคอยเก็บคอยเล็มออกให้เพิ่น ให้มันได้เบิ่งหน่วยมันหน่วยน้อยๆปานนี้ก็
Nej.
มันเพียรคักขนาด
Ja, jag menar.
หน่วยน้อยๆก็ได้เก็บออกเก็บออกหน่วยมันน้อยหลายๆก็บ่เอา เก็บออกให้เพิ่นเฮ็ดงามๆจ้าไปขายให้เพิ่น จักหน่อยเพิ่นก็มาเอา เก็บหน่วยน้อยๆแน่ๆมันออก เก็บออกให้เพิ่น
Det kan vara.
เอาแล้ว งามบ่ <laughs> งามบ่จ้างามบ่นี่เก็บแล้วเก็บขี้หยังแหน่เก็บหน่วยน้อยๆมันออกนำหน่วยมันแมงๆนำเก็บออก เก็บออกหน่วยแมงๆหน่วยมันอันนี้เก็บออก หน่วยแมงๆมันออกนำ หน่วยน้อยหลายหลายปีนี้จะมันอันนี้คัก ขี้ลายขี้ขาเด้ปีนี้นะเก็บบักแบ หน่วยน้อยๆบงปลาบ่มีเลยบางปลาบ่มีเลยบักแบปีนี้ บางปลาก็พอได้เล็มอยู่บางปลานี่บ่มีเลย แห้งคักแห้งแน่มันแล้ง แล้งหลายๆแล้วก็เลยบ่นี่ แล้งหลายหลายก็บ่เป็นหน่วยดอกนะโอ้ยเบิ่งเบิ่งตั้งแต่ต้นปีเนาะตอนหิมะเบิดตอนหิมะเบิดใหม่ๆเนาะ ว่ามันสิคักเด้แบบปีนี้ว่าซั่นว่าบาดหิมะหมดแล้วแล้วฝนบ่ตกจักเที่ย ฝนก็บ่ตกบ่นี่ให้เห็นบักแบตอนมันเป็นดอกเนาะใหม่ๆน่ะตอนเป็นดอก ตอนหิมะเบิดใหม่ๆน่ะ ดอกมันว่าซั่น คักแน่ เฮ็ดจั่งใดว่าซ่านี่เราบ่เป็นฮอดหน่วยมันนี่แหม โลนสิหมด ฮอดบ่จับหน่วยจับอันนี้ ก็เลยว่าโอ้ยขี้ร้ายคักเด้ว่าปีนี้เฮ็ดจั่งใดสิได้พอจัก เก็บออกเก็บออกหน่วยบ่งามก็เก็บออกเก็บออก เก็บออกให้หมด หน่วยมันจากแมงก็มี หน่วยมันส่วนมากก็สิแมง หน่วยแมงแมง จั่งซี้ล่ะ ก็สิแล้ว <laughs> ก็สิได้เงินบาทเพิ่นก็ได้ก็สิได้เงินเพิ่นก็จั่งซี้ล่ะ ยากคัก บ่แม่นง่ายๆโอ้ยเนาะ ชีวิตคนเราอยู่ไสก็ ผู้เพิ่น